เด็กๆมาพบกับคุณครูสุนีอีกแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูสุนีก็จะมาสอนเด็กๆอ่านหนังสือเด็กๆไปหยิบ เล่มนี้มาเลยค่ะ แบบหัดอ่านภาษาไทย เล่มหนึ่ง ไปหยิบมาเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆชี้เลยนะคะ เปิดหน้า 34 เลยค่ะ บทที่ 16 อ่านคำประสมสระอี เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ขออีขี ชออีฉี ถออีถี ผออีผี ฝออีฝี สออีสี คออีคี งออีงี ชออีชี ซออีซี ทออีที นออีนี พออีพี ฟออีฟี มออีมี ยออียี รออีรี ลออีลี วออีวี ฮออีฮี ตอนนี้เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ แต่ต้องสะกดด้วยนะคะ เด็กๆ ทออาทา สออีสี ทาสี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ชออะชะ นออีนี ชะ นี กออะกะ ลออาลา สออีสี กะลาสี ทออาทา สออีสี ทาสี ออาอา ทออาทา สออีสี ฝออาฝา อาทาสีฝา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ตออาตา ฮออะหะ หออาหา ฝออาฝา ชออีชี ตาหะ หา ฝา ชี ชออะชะ นออีนี ชะ นี บออีบิ ดออาดา พออาพา ปออีปิ ตออีติ มออามา ดออูดู ชออะชะ นออีนี บิ ดาพาปิ ติ มาดูชะ นี กออะกะ ลออาลาสออีสีกะลาสีกออะกะ ลออาลาสออีสีมออีมีนออานาลออีลิกออากา กะลาสีมีนาลิกา ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูหน้า35นะคะ อ่านประโยคจากภาพต่อไปนี้ตออาตาหออะหะ มออีมีฝออาฝาชออีชีตาหะมีฝาชี บออีบิดออาดาทออาทาสออีสีฝออาฝาบิดาทาสีฝา มออามาลออีลีดออูดูนออานาลออีลิกออากา มาลีดูนาลิกา กออะกะ ลออาลาสออีสีตออีตีตออะตะปออูปู กะลาสีตีตะปูคนนี้นะคะชื่อว่าตาฮะ ตาฮะเขามีฝาชีฝาชีก็คือที่ครอบอาหารนะคะไม่ให้แมลงวันตอมต่อไปรูปที่สองบิดาก็คือพ่อคุณพ่อทาสีฝาก็คือฝาบ้านนะคะ ต่อมารูปนี้นะคะมาลีเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ามาลีกำลังดูนาฬิกาเห็นไหมคะเขากำลังดูนาฬิกาอยู่ต่อไปคนนี้กะลาสีก็เป็นทหารเรือเขาเรียกว่ากะลาสีกำลังตีตะปูนะคะกำลังตีตะปูอยู่นะคะความหมายของมันทีนี้เด็กๆก็ไปหยิบเล่มนี้นะคะ สมุดกราฟสีเขียวค่ะเพราะว่าคุณครูจะให้เด็กๆสอนเขียนตัวหนังสือแล้วเด็กๆหยิบมาปุ๊บเปิดหน้าที่ว่างๆเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ เขียนตัวบอใบไม้ลากลงหมุนหัวออก ลากแนวนอนลากเส้นตรงขึ้นไป สระอิอยู่ช่องแรกบออิบิดออาดา บิดา นะคะต่อไป ดูต่อเต่านะคะหมุนหัว ต่อเต่า สระอา ปอปา หางสองช่องนะคะ สระอู ตะปู ต่อไป ฝออาฝา ช่องเดียวนะคะ ตรงนี้ช่องเดียวนะคะ ฝออาฝา ชอช้าง หมุนหัวครึ่งช่อง ฝออาฝา สระอี ชออีชี ฝาชี ตอนนี้เด็กๆมาดูในสมุดกราฟนะคะ สมุดกราฟนี่เด็กๆเขียนแบบนี้ แล้วคุณครูจะให้เด็กๆเขียนสามช่อง เขียนลงมาสามช่อง เมื่อเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็ตีเส้นสีด้วยดินสอก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีปากกาตีเส้นเสร็จแล้ว เปิดเทอมเด็กๆค่อยเอามาคืนคุณครูสุณีนะคะ เดี๋ยวคุณครูสุณีจะตรวจให้ค่ะ